ร้อยตำรวจเอกประมวล ภูลศิลป์ รองสารวัตรสอบสวนสภ.บางคล้า รับแจ้งอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถสองแถวสีส้ม มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายที่บริเวณถนนสายบางคล้า ปากน้ำหมู่ที่หนึ่งตำบลปากน้ำอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราหลังจากรับแจ้งจึงได้ประสานหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทราจุดบางคล้าร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งรายสภาพนอนหงายจมกองเลือดอยู่ในที่เกิดเหตุทราบชื่อต่อมาคือนายวรพจน์สำลิดอายุสิบห้าปีอาศัยอยู่บ้านเลขที่หกทับสามหมู่ที่สิบสองตำบลปากน้ำอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราห่างกันประมาณยี่สิบเมตรพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าสปาร์คสีแดงหมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่นเนเก้าสี่ศูนย์ศูนย์ฉะเชิงเทราสภาพด้านหน้าพังยับเยินล้อหน้าบิดเบี้ยวและห่างออกไปประมาณห้าสิบเมตรพบรถยนต์กระบะสองแถวยี่ห้อนิสสันบิ๊กเอ็มสีส้มหมายเลขทะเบียนป้ายเหลือง หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้าสามสอง ฉะเชิงเทรามีนายหน่วยคงเจริญอายุหกสิบเจ็ดปีเป็นคนขับจากการเปิดเผยของนายหน่วยคนขับรถสองแถวได้เล่าว่าตนเองได้ขับรถสองแถวมาจากปากน้ำมุ่งหน้าเข้าบางคล้าเพื่อที่จะนำรถไปเข้าคิวแต่พอมาถึงที่เกิดเหตุตนเองได้ขับรถมาตามเส้นทางปกติขณะนั้นได้มีรถจักรยานยนต์วิ่งกินเลนเข้ามาชนกับรถของตนเองด้วยความแรงทำให้รถและคนกระเด็นไปไกลส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตดังกล่าวทันทีในที่เกิดเหตุแต่อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้เก็บข้อมูลหลักฐานในที่เกิดเหตุเรียกผู้เห็นเหตุการณ์มาสอบสวนเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งอย่างละเอียดต่อไป
โดนหน้า
อ๋อคือสวนสวนโดนก็ลงพอดีเลย